ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ พี่โอ๊ตเจ้าของเพจดัง หมอลำสตอรี่โพสต์ร่ายยาวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ และคำหนึ่งที่สะดุดหู FC ที่สุดนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งคือของจริงนะครับสำหรับทางด้านพี่โอ๊ตครับเจ้าของเพจดังอย่างหมอลำสตอรี่ครับได้มีการโพสต์ร่ายยาวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาไว้นะครับพร้อมโพสต์รูปน้องได้รับมาลัยพวงโตพวงนี้เลยนะครับและเขียนเอาไว้แบบนี้นะครับ คือเจอศิลปินมาเยอะก็ว่าคนอื่นคักแล้วเด้ นะครับพอมาเจอน้องคือยอมน้องจริงๆนะครับแรกๆก็แอบรู้สึกเหมือนใครหลายคนว่าน้องเนี่ยจะเป็นเหมือนที่ใครหลายคนเขาพูดไหมนะครับแต่พอได้เห็นได้สัมผัสถึงได้รู้ว่าทำไมคนถึงรักน้องการที่น้องมาได้จนถึงทุกวันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าน้องคือของจริงนี่ถ้าเปรียบกับคนในรุ่นเดียวกันนะครับก็นับว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆผมนะครับคิดว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะเอาเงินมากมายมาให้คนคนหนึ่งมันยากมากเลยนะไม่ใช่บาท2บาทเขารักและทนุถนอมน้องจริงๆเขาถึงให้ ก่อนที่จะให้มาลัยใครเนี่ยเขาต้องคิดแล้วว่าเหมาะสมหรือเปล่าในสิ่งที่เขาจะได้รับชื่นชมน้องในขณะที่เราเนี่ยอายุเยอะกว่าน้องยังทำเท่าน้องไม่ได้เลยนะครับยังทำไม่ได้เท่าน้องเลยนี่คือข้อความนะครับที่ทางด้านพี่โอ๊ตนะครับหมอรำสตอรี่ได้โพสต์เอาไว้นะครับใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นข้อความที่ได้ใจสุดๆนะครับทุกคนและสิ่งที่อิมชอบมากๆเลยคำหนึ่งก็คืออุ๋งอิ๋ง คือของจริงคือน้องพิสูจน์ให้รู้แล้วว่าน้องคือของจริงนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนจริงๆนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเยอะเลยแต่ทำให้เห็นจริงๆว่าหนูทำได้นะหนูมาได้นะหนูสามารถเป็นศิลปินที่ดีได้และมีคุณภาพได้นะจากการลบครหาต่างๆมายาวนานมากๆต้องบอกว่า1ปีเนี่ยถือว่ายาวนานนะกับการเจอดราม่าอะไรต่างๆแต่เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เคยตอบโต้คนเหล่านั้นเลยนะครับน้องพิสูจน์ด้วยความสามารถน้องพิสูจน์ด้วยคำว่ากตัญญูรู้คุณนะครับตอนแรกนะครับหลายคนก็จะมองว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาเพราะกระแสหรือเปล่าอุ๋งอิ๋งนะครับดังแป๊บเดียวดังเพลงเดียวหรือเปล่านะครับแต่น้อง สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋ง ทำได้แล้วก็น้องอย่างที่บอกว่าบนรถตู้เนี่ย น้องร้องเพลงตลอดเวลาต้องบอกแบบนี้เลยขอแค่อยู่เงียบๆคนเดียวอุ๋งอิ๋งก็จะฝึกร้องฝึกรำอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะพัฒนาให้กับแฟนคลับเนี่ยได้เห็นว่า น้องกำลังทำอะไรอยู่และน้องพัฒนาให้กับแฟนคลับ FC ได้ภาคภูมิใจนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับไปยังพี่โอ๊ตหมอลำสตอรี่ด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่เผยความรู้สึกดีๆกับน้องแบบนี้นะครับ ทุกคนซึ่งอุ้มอ่านแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆครับ ที่อย่างน้อยก็คือเคยมีคนเนี่ยอย่างพี่โอ๊ตเขาก็เคยคิดนะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นเหมือนที่เขาพูดเอาไว้หรือเปล่านะครับ เมื่อก่อนคือน้องเจอกระแสดราม่าเยอะมากๆครับทุกคนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ เมื่อก่อนคือโดนเสียงไหลบ้าง เสียงแบบ control ไม่ได้บ้างแต่อุ๋งอิ๋งนะน้องก็พยายามนะครับ ปรับปรุงตัวเอง control เสียงตัวเองให้นิ่งนะครับ แล้วทุกวันนี้ก็คือพัฒนาของน้องคือก้าวกระโดดมากๆ ต้องใช้คำว่า ก้าวกระโดดจริงๆนะครับ ทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยอย่างที่บอกว่าพิสูจน์นะครับ ให้หลายๆคนรู้ให้หลายๆคนเห็นแล้วนะครับ ทุกคนและหนึ่งสิ่งเลยที่น้องทำได้จริงๆก็คือพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้เพลงของตัวเองเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงทุกเพลงจริงๆนะครับพี่โอ๊ตเนี่ยโพสต์เอาไว้ได้ดีมากๆเลย แล้วก็เมื่อ 2 วันก่อนนะครับทางด้านเพจหมอลำสตอรี่นะครับก็ได้มีการเขียนถึงอุ๋งอิ๋งนะครับเอาไว้แบบได้ยาวมากๆ แล้วก็เอาไว้ได้ดีมากๆครับทุกคนอิมก็นำเสนอตลอดเนาะก็ขอบคุณไปยังพี่โอ๊ตนะครับแฟนเพจหมอลำสตอรี่ด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์แฟนๆกันบ้างนะครับ แฟนๆก็บอกว่าโอ้โห มาลัย 4.7 ล้านสออนเดนะครับทุกคนเนี่ยบางคนก็บอกว่าอ่ะขอบคุณนะครับเพจหมอลำสตอรี่นะครับที่เขียนเรื่องราวดีๆ ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เนาะทุกคนก็อ่ะ สุดยอดมากเป็นคำพูดที่ได้ใจแฟนคลับสุดๆนะครับพี่โอ๊ตก็บอกว่าการพิสูจน์อุ๋งอิ๋งพิสูจน์แล้วว่าน้องคือของจริงนะครับนี่คือคำพูดที่แฟนๆเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณไปยังพี่โอ๊ตนะครับเพจหมอลำสตอรี่ด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าอุ้มอิมก็นะติดตามข่าวสารนะครับทางด้านหมอลำสตอรี่ก็มาโดยตลอดเหมือนกันแล้วก็พี่โอ๊ตเนี่ยก็เขียนถึงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยดีมาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบคุณไปยังพี่โอ๊ตด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะสำหรับศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ถือว่าโอ้โหนะครับเป็น เข้ามาปีเดียวก็ถือว่าน้อง ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นบทเพลงเองหรือผลงานพรีเซนเตอร์เองนะครับตอนนี้น้องก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการทำงานปีเดียวก็สามารถเป็นพรีเซนเตอร์หลายตัวได้นี่ขออนุญาตนอกเรื่องนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์หลายตัวได้วันนี้ คลิปก่อนหน้านี้อุ้มอิมได้นำเสนอไปนะครับบอกว่าเป็นยุคทองของอุ๋งอิ๋งนะครับน้องคว้าพรีเซนเตอร์2ตัวในระยะเวลาที่น้องทำงาน1ปีนะครับ โอ้โหอีกกี่ปีเราจะเห็นศิลปินที่ทำได้แบบนี้นะครับทุกคนนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น้องเนี่ยทำให้พวกเราเห็น แล้วก็พิสูจน์ความสามารถให้พวกเราเห็นแล้วครับว่าเมื่อก่อนอุ๋งอิ๋งเนี่ยจากขายของเนาะกับแม่เฟิร์นไลฟ์ขายของเนี่ยน้องยังพูดไม่เก่งเลย แต่ทุกวันนี้นะครับรู้จักเสนอโปรโมชั่น รู้จักขายของให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC เป็นแล้วนะครับ ก็เก่งมากๆ นี่คือพัฒนาการของน้องที่เขาเรียกว่าคนอยากเด่นอยากดังอะนะครับทุกคนเนาะก็จะทำทุกวิถีทางให้ตัวเองแบบ เปรี้ยงขึ้นมาในระยะเวลาแบบปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนน้องก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็พาวงดังจริง แล้วก็สร้างเม็ดเงินมหาศาลนะครับ สร้างรายได้ให้กับนะครับ สมาชิกในวงทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ ทุกคนสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็ ส่งกำลังใจไปให้กับน้องด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อุ๋งอิ๋งนะครับเดินสายทำบุญแบบว่ากับครอบครัวเนาะพ่อพ่อแม่แม่นะครับ เราจะเห็นว่าน้องเนี่ยช่วงนี้คือแบบอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับ เมื่อวานก็ทำเอาวัดแตกไปแล้ว แฟนๆมาขอถ่ายรูปกันเยอะมากๆเลย แล้วก็วันนี้พ่อเอกนะครับก็ได้มีการลงคลิปนะครับ ให้กับพวกเราเนี่ยได้ดูกันแบบว่ารัวมากนะครับ พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยลงคลิปแล้วรัวมากจากที่เมื่อวานนี้แฟนคลับแบบว่าเรียกร้องนะพ่อเอกพ่อเอกหายไปไหนพ่อเอกบอกว่าขอตัวทำบุญขอแบบว่า อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวบ้างแป๊บหนึ่งนะพ่อเอกบอกว่าอย่างนั้น แล้วก็เมื่อเช้านี้นะครับ น้องก็ได้รับมาลัยน้ำใจ 10,000 บาทจาก แม่ๆที่ ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ได้แบบว่าตามใจปรารถนานะครับน้องๆก็ได้รับมาลัย1 บาทเห็นไหมครับทุกคนปิดฤดูกาล ก็ได้รับมาลัยสำหรับลูกสาว เนาะ ปังมากๆครับก็ถือว่า ที่สุดแล้ว อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี้คือยอดวิวพ่อเอกคือพุ่งกระฉูดเลย หลักแสนกันเกือบทุกคลิปกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทางด้านพ่อเอกด้วยกันแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณไปยังพี่โอ๊ตหมอลำสตอรี่นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณพี่โอ๊ตนะครับ